ไปที่ข่าวต่อไปกันบ้างนะคะ ข่าวนี้นะคะ เป็นหน้าที่ของสองหนุ่มน้อยของเรานะคะน้องว่านกับน้องพีเนี่ยจะมาเล่าข่าวให้เราฟังอีกแล้วค่ะ
ถูกต้องแล้ว
แน่นอนเจอกับน้องๆ ก็มีข่าวที่น่ารู้แล้วก็แปลกๆมากเลยวันนี้นะคะเป็นการแข่งขันแปลกๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าแปลกแต่ปลอดภัย นั่นคือการแข่งขันขี่แบบว่ารถแข่งแบบกันหญ้าเขาเรียกอะไรรถตัดหญ้ารถตัดหญ้านะคะ
อืม รถตัดหญ้ารถตัดหญ้า
ซึ่งต้องใช้ระยะเวลากว่าทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมงในการแข่งขันกันเลยทีเดียว
รอบเดียวเลย
หลายรอบให้ได้มากที่สุดนะคะ
อ๋อ
รายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ ไปฟังจากสองหนุ่มของเราดีกว่าค่ะ น้องว่านกับน้องพีค่ะ
ไปเลย
สวัสดีครับพบกับผมพีเด็กชายรุ่งอรุณอุปละหนุ่มน้อยหน้าคมคนน่ารักรายงานตัวครับผม
สวัสดีครับ และพบกับผมว่านเด็กชายนักเลศโพธิรัตน์หนุ่มน้อยมั่นนิ่งแต่จริงใจ ขอรายงานตัวครับ
แน่นอนครับถ้าเกิดเจอกับพวกเราสองคนแล้วจะต้องมีข่าวเด็ดๆโดนๆสนุกๆจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับ
ซึ่งวันนี้เรามีข่าวการแข่งขันรถตัดหญ้ามาราธอน สิบสอง ชั่วโมงที่ประเทศอังกฤษมาฝากกันครับ
ซึ่งการแข่งขันนี้เป็นการแข่งขันชิงเจ้าความเร็วครับและยังทรหดอีกด้วยไม่แพ้การแข่งขันของรถชื่อดังอย่างฟอร์มูล่าวันเลยล่ะครับ
จะตื่นตาตื่นใจแค่ไหนไปชมกันเลยครับเลยครับ
ไปกันเลยครับ
การแข่งขันขับรถตัดหญ้า สิบสอง ชั่วโมงประจำปีนี้ จัดขึ้นที่แคว้นเวสต์ซัสเซกซ์ประเทศอังกฤษครับ มีทีมเข้าแข่งขันทั้งหมด สามสิบเจ็ด ทีม ทั้งจากในสหราชอาณาจักรและประเทศอื่นๆ โดยการแข่งขันแบ่งออกเป็น สาม รุ่นครับ
สำหรับกติกาการแข่งขันคือหนึ่งทีมจะมีสมาชิกทั้งหมดสามคนซึ่งทั้งสามคนสามารถผลัดกันขับรถตัดหญ้าตลอดสิบสองชั่วโมงได้ครับทีมไหนสามารถขับรถได้จำนวนรอบมากที่สุดหรือได้ระยะทางรวมมากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองครับ
โดยผู้ชนะในการแข่งขันปีนี้ได้แก่ทีม Northerners Kick Guard สามารถขับรถตัดหญ้าได้ทั้งหมด สี่ร้อยสาม รอบ รวมระยะทางทั้งสิ้น ห้าร้อยหก กิโลเมตรครับ ถือเป็นสถิติใหม่ของการแข่งขันอีกด้วยล่ะครับ ซึ่งตัวแทนทีมที่ชนะบอกครับว่าเป็นการแข่งขันที่ยาก เพราะใช้เวลาถึง สิบสอง ชั่วโมง แถมยังเป็นการแข่งขันในตอนกลางคืนอีกด้วย จึงดีใจมากที่เป็นผู้ชนะครับส่วนทีมที่ทำเวลาได้ดีที่สุด เป็นทีมจากประเทศลักเซมเบิร์ก ทำเวลาได้ หนึ่งนาทีสามสิบเก้า วินาทีต่อรอบ หรือทำความเร็วเฉลี่ย หกสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
สำหรับผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมใช้เวลาเตรียมตัวการเข้าแข่งขันแบบข้ามปีเลยทีเดียวครับทั้งตรวจเช็คสภาพการตัดหญ้าและเอามีดตัดหญ้าออกจากตัวรถเพื่อป้องกันอันตรายครับ
สำหรับการแข่งขันขับรถตัดหญ้าเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก จากบรรดาแฟนกีฬาความเร็ว และมอเตอร์สปอร์ตทั้งหลายที่ได้นั่งคุยกันในผับว่าน่าจะมีการจัดแข่งขันกีฬาประลองความเร็ว เพื่อความสนุกสนานและราคาไม่แพง และในที่สุดก็ได้ข้อตกลงกันว่าการแข่งขันรถตัดหญ้านั้นเหมาะสมที่สุดครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นการแข่งขันที่แปลกมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญยังใช้เวลาการเตรียมตัวแบบเป็นปีเลยครับ
อีกอย่างที่สำคัญก็คือเรื่องของความปลอดภัยครับ ที่เราจะต้องเตรียมรถตัดหญ้าให้พร้อมสำหรับการแข่งขัน ซึ่งผมชอบมากๆเลยล่ะครับ
ส่วนที่บ้านเราก็จะมีการแข่งขันรถไถนานะครับ ก็คล้ายๆกับการแข่งขันรถตัดหญ้าเลยล่ะครับ
ใช่แล้วครับ แต่ถ้าเรามีข่าวดีๆอย่างนี้ เราจะนำมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนครับ
และพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับ ในรายการ
ห้องข่าวเยาวชน
ข่าวเยาวชน สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ